ว้าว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 วันนี้เราจะมารีวิวรถกันนะครับ วันนี้เรามากันสามคันเลยนะครับ ดูก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ว้าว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  คันแรกเลยเราก็จะเป็นแมคโครนะครับแมคโคร เออแมคโครหรือว่าเขาเรียกรถตักนะครับคันนี้ก็จะมี โอ้มีลานด้วยนะครับปืนเป็นล้อยางครับ แวนแวนแวน อ่าเป็นล้อยางนะครับเป็นแท็กเหล็กเป็นล้อยาง นี่นะครับ มีลานด้วย อันวัน ปืน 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 อัน ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูกี่คันเลยเลย วาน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  คันนี้ก็จะเป็นเจ้ารถยกนะครับ โอ้รถยกสวยงาม ตามท้องเรื่องว้าวมียกได้แหวว ว้าว เย้ ยกได้ด้วยครับปืน วานโอ้ยล้อสวยเลยครับโอ้โหดูสิ วาน วาน ว้าวเย้ อ่าเรามาดูคันต่อไปเลย อ่าทุกคันนี้เป็นเหล็กนะครับเหล็กผสมพลาสติกนะครับ อ่านี่เป็นรถบดนะครับ ที่สามารถ นี่ งอแขนได้วานวานวาน งอแงกได้นะครับวาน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  ล้อเป็นลูกกระตุ้มนะครับ เข็นได้วิ่งได้นะครับวาน อืน อืน อ่า เย่ โอ้สวยๆกันนั้นเลยเดี๋ยวเราจะมีรีวิวอะไรกันต่อก็บอกนะครับ